ได้แก่ตัวของคชสิงห์ผู้นี้
คุณจะสิ
กำลังจะเป็นปิตุฆาตมาตุฆาต
ผมฉันขอ
ฆ่าพ่อผู้สร้างชีวิต
พ่อจ๋าพ่อ พ่อ
ชุลีพร ไม่ว่าจะอ้อนวอนขอร้องน้ำตาแทบเป็นสายเลือด
คุณจะสิ
ก็หาหยุดยั้งความตั้งใจของคชสิงห์ไม่ วีรเสนผู้พ่อ เคยลั่นวาจาไว้ว่า วันใดที่ตนต้องตายด้วยมือของคชสิงห์ คชสิงห์จะเสียใจที่สุดในชีวิต
ฉันขอ
และวันนั้น ก็มาถึง วันสุดท้าย ในชีวิตของบุคคลที่ขึ้นชื่อว่า พ่อ ผู้สร้างชีวิต
ฉันจะสิ ฉันขอชีวิตพ่อ พ่อวีรเสน
ชุลีพร
พ่อจ๋า
บทบาทการแสดงครับของนางเอกสาวผู้นำทีมงาน ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ พระเอกคู่บารมีครับน้องแจ็คนำชัยบุญนาค ผู้เป็นเสาหลักมากด้วยศักยภาพ ชุมพลโฉมงาม สร้างความสนุกสนานด้วยรอยยิ้มจากดาวตลกลูกหมีโพทอง
เออนึกว่าจะ นึกว่าจะไม่มีชื่อเราซะแล้ว ราชครูไม่ตายหรอกแม่ ไอคนที่จะตายคือไอคนเป่าปีนะ ไอ้ที่หายเป่าตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วลมจะหมดแล้ว แล้วเมื่อไหร่พวกแม่จะกลับบ้านกันเนี่ย
อย่าร้องขอเลยลูก
ดูกันแล้วหรือ
จะชอบแต่ไม่เชื่อหรอก
ฉันขอ
นั่งงงเรื่องกันเนี่ย
ช่วยเธอพ่อวีรเสนด้วย พ่อจ๋า
ผมกับ
พ่อ
ที่จะเป็นพ่อกู ตายซะเถอะ
ของ
หมดความอดทนสำหรับ ลูกหมีที่ทนดูไม่ได้
พ่อจ๋า ไม่เป็นไรนะ
ไม่หนี
พี่หมีฝากด้วย
ขอบใจมากนะที่ส่งสารช่วย
พ่อจ๋าไปเลยจ้ะ
เราจะพูดเดียว
ทำไม
ขอบคุณแค่นี้เหรอ
ขอบขอบคุณก่อนเร็ว
ขอบใจอุตส่าห์ช่วยแล้วที่ไงมาช่วยเนี่ย
เห็นไม่ได้ทนไม่ได้อะสิ
เหรอ
มีปากเหมือนมีตูดพูดไม่ได้ จะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้ว
เดินคล่องๆเดินไปที่ครัวแต่ไปเอาชามมาหน่อยนะ
ทำไม
ชามหมดแล้วไป
จะกินข้าวหรือไงป่านนี้แล้ว
ตอบแทนคุณกันนิดนึงนะ
เออเดี๋ยวสั่งให้
พ่อจ๋าไปกับพ่อ
นะ กลับถูกเปล่าถูกถูกถูกเดินลัดทุ่งไปเลย